อันนี้เป็นตลาดเช็คพอยต์
Night Market
Night Market แม่สอดนะคะ
เออ Checkpoint
นี่ อยู่ติดถนนเลย
อา เออ
อยู่ถนนใช่แล้วก็ที่นี่ก็จะมีแบบของกินแบบเยอะมากเขาจะเป็นแบบว่าของแบบแปลกๆของพื้นเมืองของพม่าอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นเหมือนคล้ายๆตลาดนัดเล็กๆอะมีเสื้อผ้ามีของกินขาย
จอดรถริมถนนได้เลย อาใช่ มาก็จะงงนิดหนึ่งเพราะมีแต่พม่าเยอะมาก
เออ
โอ้โฮพูด
ใช่
เขาสื่อสารภาษาไทยไม่ได้ต้องเป็นภาษาอังกฤษได้ใช่
พอ ไม่ได้ภาษาอังกฤษได้ อา
พม่าอย่างเดียวเลย
ของเมนูแปลกๆเงี้ยใครมานี่ก็ต้องมาแม่สอดต้องมาที่นี่นะเออมาแบบ
อืม อืมอืม ใช่
สัมผัสวัฒนธรรมของคนที่นี่เนาะ
ใช่
ที่นี่จะเป็นอาหารพม่าหมดอะ
เออ เออสาวย่างกุ้งอย่างเงี้ย
อาหารพม่า
เออ
ยำพม่า
ผัดไทยพม่า
ใช่ หม่าล่า
โอ้โฮน่าทานนะเนี่ย
หม่าล่าเออ
อะไรอะ
ร้านอันนี้เป็นไอ้นี่
อะไรอะ
หมูเครื่องในอะ
อะฮะ
เครื่องในอะ
เหรอ
ใช่แล้วเขาก็
แล้วกินยังไงอะกินอย่างเงี้ยเลยเหรอ
จิ้มกิน
อ๋อเหรอ
นั่งกินเลย
ข้าวเหรอ ใช่เหรอ
มีเครื่องใน
เนี่ยเหรอเขาเสียบไม้เงี้ยเหรอ
แล้วเขาก็เสียบไม้ใช่แล้วนั่งกิน
เอาน้ำซุปอะไรให้ซดน้ำซุปกิน
ใช่ให้น้ำซุปด้วย
อ๋อเหรอ
แปลกดี ไม้เท่าไรคะ
เออ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
อ๋อ60 บาท
3 บาทอ๋อไม้ละ3 บาทอ๋อ
อ๋อเหรอ
นี่ กินเลยแล้วก็กินกับพริกกระเทียม
อ๋อเนี่ยเหรอ
ใช่แล้วก็น้ำจิ้ม เขาจะหวานๆนิดหนึ่ง นี่ๆๆๆเหมือนกะลาจี๊เหรอ เหมือนกะลอจี๊ทอดอะใช่ไหม
อ้าวเหรอแป้งทอดเหรอ
แป้งทอด เนี่ยเขาจะมีแบบพวกเนี้ยเยอะ
อันนี้คือน้ำตาลเหรอ น้ำเชื่อมอย่างเงี้ยเหรอ
ไว้จิ้ม
อ๋อจิ้ม
ไว้ราด
อ๋อ
เนี่ยก็จะเป็นอย่างเงี้ย อาหารพม่าไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะมันเป็นยำอะ
อ๋อครับๆ <chuckles> อ๋อเป็นยำ
ยำถั่วเปล่า
ไหนถั่ว
ไม่รู้อะใส่ผักใส่ถั่วอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อยำอันนี้
เอาพวกนี้มายำ
อืมนี่ๆๆชิ้นละ10 บาท
ไม่อันนั้นหมดแล้วเขาบอกอันนั้นหมดแล้วเหลือแต่อันนี้เหลือแต่ของทอด
อ๋อหมดแล้ว มันเป็นกุ้งอะ กุ้ง
พริกเหรอ
น้ำพริก อันนี้จะเป็นข้าวจิ้นไหมจิ้น ข้าวพม่า
ข้าวเหรอ
ไรซ์เบอร์รี่ข้าวเหนียวไรซ์เบอร์รี่
ราสเบอร์รี่อ๋อ
แล้วก็เป็นน้ำพริกต่างๆขายยังไงคะ ราคา
อ๋อ small fish อ๋อปลา
How much 40 บาทอืม
40 บาท How much อันนี้40
อ๋อ40 บาทหมดเลยเป็นน้ำพริก
หมดเลย
spicy
อื
spicy
ม
อืม
มันคืออะไรข้าวยำเงี้ยเหรอ
มันขนมจีนยำขนมจีนเหรอ
อ๋อยำขนมจีนอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่
มีกะหรี่ปั๊บด้วย
จะเผา
ปลานิลเหรอปลานิล
ปลาเผาปลานิล
อ๋อ เผาเกลือเหรอ?